สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปเที่ยวที่ตลาดในเมืองที่เราอยู่ค่ะ ชื่อเมืองว่าริวาเดนค่ะ ก็จะมีตลาดแค่วันศุกร์วันเดียวมีผักผลไม้มีปลาต่างๆขายนะคะ แล้วสองตัวก็นอนหลับปุ๋ยอยู่ค่ะ นี่ เช็คขี้ตาให้หมูมีแล้วแล้วมาแมมก็หลับเหมือนกันค่ะ น้องๆมาจากเมืองไทยค่ะ ยังไม่ค่อยชินอากาศหนาวเท่าไหร่ ตลาดก็จะห่างจากบ้านเราประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินสิบแปดนาที จริงๆปั่นจักรยานมาแบบเก้านาทีก็ถึง แต่ว่าวันนี้จะลองเดินมาเพราะว่ารู้สึกอ้วนมากตอนนี้ ล่าสุดคือลงคลิปแล้วก็มีคอมเมนต์ว่า ขออนุญาตถามนะคะกำลังมีน้องหรือเปล่า คือเศร้าในใจมากเพราะว่าอ้วนล้วนๆน่ะบ่ได้ท้องน่ะเจ้า โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศวันนี้คือ มันโชคดีที่ฝนไม่ตกค่ะ แต่ว่าลมก็แรงอยู่ แล้วก็ ท้องฟ้ามืดหม่นมาก ตอนนี้คือแค่ ทุกคนตอนนี้ บ่ายสองครึ่งเองอะเนี่ย เศร้าเวอร์ ตอนนี้มันก็เป็นฤดูหนาว มันก็เลยไม่มีใบไม้เลยค่ะ ต้นไม้ใบไม้ร่วงไปหมดแล้ว ตอนที่เรามาถึงเป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ พอเข้าแบบ ฤดูหนาวจริงก็โหดอยู่ วันนี้ก็ประมาณหกองศาค่ะ มืดครึ้มมืดตื้อๆแล้วก็เดี๋ยวห้าโมงครึ่งพระอาทิตย์ก็จะตกแล้วค่ะ ชีวิตก็คือเหงาหงอยเวอร์ เราเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูวิวแม่น้ำตรงนี้ซึ่งแบบ มันสวยนะเราว่ายิ่งวันที่แบบพระอาทิตย์ออกแบบแดดแรงๆนะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอฤดูใบไม้ผลิแล้วมาตรงนี้ใหม่มันคงต้องสวยมากแน่ๆเลยอะ แล้วเราจะพาเพื่อนๆมาดูนกอันเนี้ย ครั้งที่แล้วเราเจอน้องแล้วอะแล้วเราก็นึกว่านกเพนกวินเราไปถามคนที่นี่บอกว่าเมืองนี้มีนกเพนกวินด้วยเหรอเราเห็นไกลๆเขาบอกว่าไม่ใช่ นกเพนกวินอยู่ในแต่สวนสัตว์ <laughs> ตลกอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมไกลๆนู้นนกตัวดำๆแล้วเธอแบบยืนเข้าแถวกันแบบนั้นน่ะ เหมือนนกเพนกวินเวอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวอีกมุมหนึ่งที่เราว่าสวยนะ วันไหนท้องฟ้าเป็นสีฟ้าก็คือจะสวยมาก ก็จะมีเรือจอดอยู่ประมาณนี้ค่ะ ในเมืองรถไม่เยอะเลยค่ะ แล้วก็ ถ้ามองมาตรงนี้นะคะ ตรงตึก สี่เหลี่ยมตรงนั้นก็คือจะเป็นโรงหนังค่ะ แล้วก็เป็นพวกที่แบบ theater ที่เขาจัดแบบละครอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ยังไม่เคยเข้าไปดูสักครั้งนะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจภาษาดัตช์ตอนนี้เพิ่งเริ่มแบบเริ่มแบบสูตรจริงๆ ทุกคนเหมือนกับเด็กอนุบาลเพิ่งหัดพูดน่ะ เด็กอนุบาลยังพูดได้มากกว่าเราเอาจริง เนี่ยค่ะ ต้นไม้ตายหมดแล้ว เพราะว่ามันหนาวมาก ข้างๆกับโรงหนังตรงนั้นก็คือตลาดแล้วค่ะ คือมันใกล้มากเลยอะ ถ้าอยู่เมืองไทยถ้าใช้เวลาประมาณนี้นะ เรายังออกจากหน้าปากซอยบ้านเราไม่ได้เลย เนี่ยมันเหมือนนกเพนกวินไหมล่ะ ถ้าดูไกลๆอะ โอ้มันกางปีกได้เนาะ มันไม่ใช่นกเพนกวินหรอก <laughs> มีเป็ดด้วยค่ะ มีเป็ดด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นในเมืองแล้วค่ะ ตรงเต็นท์สีขาวๆ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าของจะหมดหรือยังนะ ตอนนี้คือแบบมันก็บ่ายแล้วเนาะ จริงๆ ตลาดเขาเปิดประมาณแปดเก้าโมงเขาก็เปิดละค่ะ เมื่อเช้าแดดออกด้วยเสียดายออกมาช้า มัวแต่ตะตอนยอนอยู่ค่ะ คนเยอะอยู่นะวันนี้เด็กๆอาจจะเลิกเรียนแล้วด้วยค่ะ เจอแบบวัยรุ่นปั่นจักรยานกันเต็มเลย เขาเพิ่งออกจากโรงเรียนอะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ที่นี่คนส่วนใหญ่จะใช้จักรยานกันค่ะ มีจักรยานทุกแบบเท่าที่จะสรรหาได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราถึงตลาดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน
Dat stond daar helemaal onder de gezeten. Ja, dat is goed tegen een jonge chick. Ja, nou.
นี่ก็จะเป็นร้านขายดอกไม้ค่ะ มีต้นไม้ดอกไม้ขาย ที่เห็นเป็นหัวหัวอย่างนี้จะเป็นพวกตระกูลทิวลิปค่ะ บางอันก็ใช่ บางอันก็ไม่ใช่ สวยเนาะ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ นี่อันนี้กลมๆนี้ทิวลิปแน่นอน ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เพราะเราอ่านไม่ออกตัวนี้ คือมันจะไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษหรอกค่ะ ถ้ามาตลาดแบบนี้ นี่ก็จะเป็นช่อดอกไม้ที่เขาจัดแล้ว นี่ รวมทิวลิปค่ะ กระถางนี้ สิบสองจุดห้า ยูโร น่าจะประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทเนาะ โอ้ยหอมร้านขนมปังด้านหน้านั้นมากค่ะ ขนมปังนี้สามก้อน ก้อนละสองยูโร ก็คือก้อนละเกือบแปดสิบบาท ใหญ่มากนะ ถ้าเทียบกับมือเราอะ เป็นมือเราสามอันต่อกันได้ มีพิซซ่าด้วยค่ะ พิซซ่าสองชิ้น สองจุดห้า ก็ชิ้นละประมาณห้าสิบบาทไทย อันนี้จะเป็นร้านขายไก่สด แล้วก็จะมีไก่ย่างแล้วด้วยค่ะ ร้านนี้สดมากเลยครั้งที่แล้วเราก็ซื้อไปแล้ว อบใหม่ๆหอมมากค่ะ เอาไว้กินกับไวน์ด้วยเนาะ ร้านนี้คือมาทีไรก็คนเยอะตลอด ขายชีสค่ะ ก็จะมีชีส มีอันนี้เป็นเนยค่ะ ชีสประเภทต่างๆ เยอะหลากหลายมาก ตาแตกค่ะร้านชีสที่นี่ แต่ตลาดเมืองเราคือเล็กมากค่ะ ถ้าเทียบกับที่อื่นนะ <laughs> โปสเตอร์รูปแมวนี้อย่างเท่ นี่ของกระจุกกระจิก น่ารักอะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเฟรนช์ฟรายค่ะ คือมันหนาวๆแล้วก็ซื้อเฟรนช์ฟรายทอดกินร้อนๆนะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูร้านขายปลาก่อนว่ามีปลาอะไรถูกๆบ้างวันนี้ มาสายตลาดก็เกือบจะวายแล้วค่ะทุกคน ซื้อสตรอเบอรี่ ทับทิมกิโลละร้อยยี่สิบบาท เราซื้อไปนิดนึงดีกว่า อืม อืมอืมกีวีกิโลละเกือบร้อยหกสิบบาทค่ะร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้ อันนี้มีทั้งกีวีสีเขียวสีทอง ส้มสองกิโลสองร้อยกว่าบาท แต่เราชอบกินส้มลูกใหญ่ แต่ว่าที่บ้านมีอยู่ค่ะ แล้วก็แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมันจะหลากหลายมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังชอบกินฟูจิอยู่ ฟูจิก็กิโลละห้าสี่ยี่สิบเนาะสองร้อยกว่าบาท หัวไชเท้า ประมาณ ห้าสิบบาท อันเท่านี้เลยใหญ่มาก ดอกกะหล่ำก็มีค่ะแล้วซื้อกระเทียมด้วย กระเทียมนี้ก็สามสิบแปดบาทค่ะ ก็หอมแดงที่นี่หน้าตาแบบนี้ค่ะ ซื้อไปนิดนึง อันนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็มาถอยเสื้อให้น้องๆที่ร้านนี้เหมือนกัน ใส่ไม่ได้ด้วย เขาให้เอามาเปลี่ยนได้ด้วยค่ะ ชี้สำหรับหมา <laughs> อันนี้เป็นที่นอนอ่ะ ดูอุ่นมากเลย อันละถ้ายี่สิบยูโรคือแปดร้อยบาท เกือบแปดร้อยบาทค่ะ กลมๆนี้ นี่ก็จะเป็นร้านผักอีกร้านหนึ่งไว้สตรอเบอรี่ลดราคาแน่เลย แล้วก็จะมีร้านขายปลาค่ะ ร้านนี้ก็มาซื้อบ่อย โอ้โห เกือบหมดแล้วว่าวันนี้มาสาย ปลาอันนี้ก็เนื้ออ่อนอร่อยค่ะ นี่ก็เหมือนปลาทูบ้านเราเลย อันนี้น่าจะปลาตะเพียนนะเนาะ กิโลละสองร้อยบาท ส้มอันนี้แค่ถุงละหนึ่งเอง เราจะซื้อไปอันหนึ่งดีกว่า สามถุงสอง
Ja, ik heb ook een grote. Deze zijn een euro per stuk. En dat is een drie vijftig. Ja?
นี่จะเป็นพวกเบอร์รี่ต่างๆค่ะ มีโปรโมชั่นสามกล่องสามกล่องละประมาณสามสิบแปดบาท นี่เป็นกะหล่ำที่แบบรู้สึกกลัวทุกครั้งที่เห็น ส้มนี้สวยจังเลย มะเขือเทศกิโลละสามสิบแปดบาทค่ะ ถั่วงอกก็มีนะคะ กิโลละแปดสิบ มีฟักทองประหลาดประหลาดเยอะเลยค่ะ นี่ก็เป็นร้านผักแบบออร์แกนิกค่ะ หัวอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ นี่ก็ร้านขายขนมปังค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งที่ขนมปังเยอะ อลังการมากแต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังตอนนี้ นี่ก็ร้านชีสอีกแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านเครื่องเทศทุกอย่างเลย ร้านชีสอันนี้ก็อร่อยค่ะ เคยซื้อไปแล้วครั้งหนึ่ง เนี่ยเขาจะมีให้ชิมด้วยนะ อืม อร่อยมาก ขนมปังเกือบหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ มัฟฟินที่เราตั้งใจจะมาซื้อก็ไม่มีแล้ว เศร้ามาก อันนี้หนึ่งเองอะ ขนมปังถุงละสามสิบแปดบาทค่ะ ได้เยอะนะหลายก้อนเลย ไม่เอาดีกว่า นี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราได้มาค่ะ มีมะเขือเทศค่ะ หลายสี เดี๋ยวไปตำส้มตำ แล้วก็มีพริกอันนี้เก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ ก็คือสามสิบแปดบาทประมาณนี้เนาะ ได้มาสองอันค่ะ สดมากเลย มันมีสีแดงด้วยแต่ว่ามันเหี่ยวแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อมา แล้วก็มี ลูกนี้ราสเบอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่กล่องละหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นสามอันสามยูโร แล้วก็ รกมากตอนนี้ แล้วก็ได้ทับทิมมาค่ะสองลูก แล้วก็หอมแดงนิดหน่อยค่ะ ปกติจะใช้ใช้หอมแขก แต่ว่าอันนี้ก็บางเมนูที่เป็นอาหารไทยก็จะใช้อันนี้ค่ะ กลิ่นมันคล้ายกว่า แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมไม่ใช่หนึ่งค่ะ กระเทียมหนึ่งจุดหกห้า แต่ว่ามันก็คือสดอะเนาะ อันนี้ก็คือแบบโอ้ยอันนี้ดีใจมาก ได้สตรอเบอรี่ที่หอมมากทุกคนอยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่น แล้วก็นี้ไปร้านแบบของแขกนะคะอันน่าจะคนแบบตุรกีหรืออาหรับไม่รู้อะ มะขามทุกคนสามยูโรร้อยยี่สิบบาทค่ะ ก็ไม่แพงนะเทียบกับบ้านเรา ว่ามันเดินทางมาไกลขนาดนี้ ก็ไปร้านจีนอีกทุกคนได้มาเส้นขนมจีนหม่าล่า แล้วก็เส้นหม่าล่าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโปรโมชั่นแมงกะพรุน แล้วก็ชานมไข่มุกค่ะ เป็นไข่มุกรสมัทฉะ เดี๋ยวครั้งหน้าลองทำดูนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามให้น้องมอมแมมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย